วันนี้นะคะเราก็จะมีสาวสวยมากความสามารถนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นทั้งนักแสดงทั้งนางแบบโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะคะขอต้อนรับน้องออยอริสาค่ะ
ถูกต้อง จ้ะ เย้
สวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามก่อนว่าน้องออยเนี่ยที่ผ่านมามีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างคะ
ค่ะก็ที่เพิ่งจบไปนะคะก็มีละครเรื่องความทรงจำสีจางค่ะ
อืมความทรงจำสีจางก็สอง่เต้ยเต้ยจรินพรกับเต้ยพงศกรอ่ะน้อง
ใช อาใช่ค่ะใช่
เออ
ออยเล่าการทำงานกับในกองละครให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างสนุกสนานครื้นเครงขนาดไหนคะ
ค่ะก็สนุกสนานมากค่ะประทับใจมากแต่ด้วยความที่ออยใช่ไหมคะเป็นนักแสดงหน้าใหม่
อ่าฮะ
อืมอืม
ก็ต้องทำการบ้านหนักนิดหนึ่งซึ่งบางครั้งเนี่ยเครียดจนนอนไม่หลับเลยแล้วต้องไปออกกองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วซึ่งมันส่งผลกระทบกับร่างกายแต่ว่าโชคดีที่พี่ๆในกองนะคะใจดีช่วยเหลือเต็มที่ทุกอย่างก็
อืม
เออ
ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม
เออแล้วตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างคะจริงๆจากที่ดูนะตอนนั้นถึงตอนนี้ก็คือดูสดใส
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะก็ happy ดีค่ะพี่คือออยนะคะก็คือพยายามทานอาหารที่มีประโยชน์
อืม
แล้วก็เวลาว่างเนี่ยก็พยายามที่จะออกกำลังกายให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็ดูแลผิวพรรณตามประสาผู้หญิงอะเนาะใช่เรียกได้ว่าดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอกเลยแล้วผู้หญิงอย่างเราอะค่ะพี่พอมีคนมาทักว่าเราแบบสวยดูดีอะไร
อืม
เออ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 
อย่างเงี้ยคือเราก็แบบรู้สึกดีเนาะใช่
อืม
เออ
ออยก็เลยจะแบบชอบให้ตัวเองดูดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม อื
อืมอันนี้จะบอกว่าเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชม
ม
ใช
เพราะผู้หญิง่เราเนี่ยใครมาพูดว่าเฮ้ยสวยนะสดใสนะผอมลงนะใดๆนะโหเราก็มีความมั่นใจนะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้ นะคะแน่นอนว่าทุกคนต้องปลื้มแน่ๆเอ
อื
ใช่ค่ะพี่เพราะ
อ
ม
ว่าเรามีอะไรดีๆก็ต้องโชว์ออกมาเนาะแต่ว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ต้องรีบแก้ไขเลยแล้วผู้หญิงอย่างเราเนี่ยปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะเยอะมาก
อืม
อืมอืม
อืมอืมอย่างที่บอกว่าปัญหาจุกจิกของแบบของผู้หญิงอะใน
ใช่
part ของเราเนี่ยเรามีแบบ เป็นยังไงบ้างแชร์ประสบการณ์ให้แฟนๆหน่อยสิ
อืมได้ค่ะจริงๆปัญหากวนใจของออยนะคะก็คือเยอะมากหลายเรื่องค่ะแต่ปัญหาหลักๆที่กวนใจมานานแล้วนะคะก็คือ
อืม
อืม
เรื่องปัญหาตกขาวค่ะ
อ๋
เอ
คือมันเยอะ
อ
อ
มากค่ะพี่จนบางครั้งเราตกใจอะค่ะ
ค่ะ
นึกออกไหมคะแบบมันส่งผลกระทบกับความมั่นใจของเราใช่เรากังวลว่าจะมีกลิ่นไหมจะ
อืม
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 เลอะเทอะไหมแล้วซึ่งการทำงานแบบออยนะคะพี่
อืม
ค่ะ
เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าต้องไปถ่ายแบบไปออกกองซึ่งต้องเปลี่ยนชุดนั้นใส่ชุดนี้
อืม อะฮะ
เออ
เปลี่ยนชุดนี้ใส่ชุดนั้นซึ่งต้องเปลี่ยนชุดบ่อยๆอะค่ะ
เออเออ
ค่ะ
ซึ่งออยก็กังวลว่าจะเลอะชุดหรือเปล่าแล้วยิ่ง
อืม
อืม
ต้องไปเข้าฉากกับคนอื่นอีกพี่นึกออกไหม
อืม อา เออใช
เออเออ่
เรากลัวว่า เฮ้ยเราจะมีปลาเค็มอะไรออกมาหรือเปล่านึกออกไหมเราก็กลัวนิดนึงอะค่ะใช่
อาๆๆ อืมอืม
เอออะ
ซึ่งมันทำให้ออยแบบวิตกจริตไปเลยอะตอนนั้นอะใช่ค่ะ
อืมเอาจริงๆเชื่อว่าปัญหานี้นะคะไม่ใช่มีเฉพาะน้องออยคนเดียวนะเชื่อว่าโหคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงสาวๆหลายๆคนนะปัญหาการตกขาวนี่เชื่อว่ายังไงก็ต้องมีแล้วน้องออยล่ะคะมีวิธีการเรียกความมั่นใจของเรากลับมายังไงคะ
สาวๆอืม ค่ะ
คือเอาจริงๆนะคะตอนนั้นก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าคือเครียดมากกังวลมากแล้วก็คิดในใจว่าเฮ้ยเราต้องไปหาหมอหรือเปล่า
อืมอืม อ
อืม
เราต้องไปตรวจหรือเปล่าว่า
า
แต่ก็คือพี่นึกออกไหมคะเรื่องแบบเนี้ยไปหาหมอเราก็เขินเนาะ
อืม ใช
เขินเออๆถู
ใช่
่
กถูก
ก็เลยแบบได้มีโอกาสไปรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คือเขา popular มากนะคะในหมู่วงการนางแบบ
อืม
ซึ่งเราก็ไปเห็นเขาเราก็ไปทำงานร่วมกับเขานี่แหละเราก็ไปเห็นว่า
อืมอืม
เฮ้ยทำไมเขาแบบ energy ดีมากดูสดใสมากขนาดเขามีประจำเดือนนะคะพี่
อืม
อืม
นึกออกปะเราก็เลยได้มีโอกาสไปรู้จักตัวนี้
อ๋
อื
เขาใช่
ม
ค่ะ
อ
งานก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันคิดไว้แน่ๆแหละคุณผู้ชมค่ะ
<chuckles>
มีอยู่ตัวเดียวนะจ๊ะตอนนี้ที่เรียกว่ามาแรงมากๆ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะนี่เลยค่ะเรยาตัวนี้นะคะเขาเป็นอาหารเสริมที่เหมาะสำหรับผู้หญิงมากๆนะคะเพราะเขาช่วยในเรื่องของการดูแลทั้งภายในและภายนอกเลย
อืม อ
อื
ใชื่
ม
ม งานต้องถามน้องออยค่ะเรยาตัวนี้นะบอกเลยว่าตอนนี้นะกำลังเป็นกระแสแรงมากๆช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าทานแล้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ตัวเรยาตัวนี้นะคะเขาไปช่วยทำให้เลือดลมภายในของเรานะคะไหลเวียนดีขึ้นไป
อืม
อืม
ปรับให้ฮอร์โมนภายในของเราเนี่ยทำงานได้สมดุลขึ้นนะคะเพราะว่าในเรื่องของการตกขาวเนี่ย
อืม
คือมันเกิดจากการที่ฮอร์โมนของเราเนี่ยภายในของเรานะคะทำงานไม่ปกติ
อืม
อืม
ซึ่งออยก็ได้ตัวเรยานี่แหละค่ะเข้ามาช่วย
อืมอืม
อืม
เพราะว่าพอเราออยทานเข้าไปแล้วเนี่ยอะไรอะไรเริ่มแบบกลับมาทำงานปกติฮอร์โมนกลับมาทำงานปกติใช่ไหมคะ
อา
ก็ทำให้ อาการตกขาวลดน้อยลงค่ะจนเห็นได้ชัดเลยใช่แล้วก็คือตอนนี้นะคะความมั่นใจเนี่ยกลับมาเต็มร้อยเลย
อื ม อืม
พร้อมที่จะลุยงานเต็มที่ทุกสถานที่ค่ะ
เออๆ
ถูกต้อง
เรียกได้ว่าพร้อมมากตอน
อื
เอ
นี้ใช่
มโอ้โฮแล้วอะไรแบบนี้เรยาตัวนี้ช่วยในเรื่องอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
อ
เขาช่วยอีกหลายเรื่องเลยค่ะพี่ตัวเรยาตัวนี้นะคะเขาช่วยทำให้หลอดลม หลอดเลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นนะคะเลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นอาการปวดท้อง
อืม ค่ะ
อืมๆ
ประจำเดือน
อืม
ประจำเดือนมาไม่ปกติของออยนะคะก็หายไปเลยค่ะตั้งแต่
อืม
ค่ะ
ทานมาอ้อและที่สำคัญนะคะเขายังบำรุงที่ทรวงอกอีกหน้าอกยังกระชับขึ้นอีกใส่ชุดไหนนะ
อืม อืม
เออๆ
คะก็ดูสวยมั่นใจขึ้นไป
อืม
อ๋
อีกอะค่ะเพิ่มความมั่นใจ
อืม
อ
ขึ้นไปอีกใช่
คุณผู้ชมนอกจากจะใส่เสื้อผ้าแบบดูสวยแล้วเรื่องของผิวพรรณนี่ก็แบบโอ้โฮปังปุริเย่เหมือนกันใช่ไหมคะ
จริงค่ะพี่ เพราะว่าเรยาตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดนะคะที่ช่วยในเรื่องของการชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวค่ะ
อื
ค่ะ
ทำให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื้นเต่งตึงนะคะไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูสดใสและเขายังบำรุงผมและเล็บอีกด้วยนะคะตัว
ม จ้ะ
โอ้โฮ
นี้ใช่ เรียกได้ว่าบำรุงทั้งภายในและภายนอกเลย
อื
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้หญิงที่เขาสวยเนี่ยเขาก็ต้องแบบสวยมาจากทั้งภายในแล้วก็ภายน่อกซึ่งตอนนี้น้องออยเป็นแบบ
ใช่ ใช ค่ะ
ถูกต้องก็แดน
นั้นนะคุณผู้ชมค่ะ เอ
<laughs> ใช
อเห็นว่าเร่ยาตัวนี้ค่ะอัดแน่นไปด้วยส่วนผสมที่แบบเยอะมากมีอะไรบ้างคะน้อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ออยคะ
สารสกัดของเขานะคะอัดแน่นมาถึง10ชนิดเลยค่ะอาทิเช่นนะคะสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะตังกุยดอกคำฝอยนะคะและ สารสกัดพวกนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการบำรุง ปรับฮอร์โมนภายในค่ะ
อืม
อืม
ใช่และเขายังมีสารสกัดจากเมลอนฝรั่งเศสนะคะซึ่งมีสาร SOD นะคะตัวนี้นะคะเด่นมากนะคะในเรื่องของการบำรุงผิว
อา
อืม
ใช่ ค่ะและสารสกัดนะคะอื่นๆอีก5ตัวคือเยอะมากๆอัดแน่นมากจริงค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ในเรื่องของอย.นี่ยังไงคะ
อ๋อสำหรับใครนะคะที่กลัวว่าเอ๊ะทานไปแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่าไม่ต้อง
จ้ะ
เออ
กังวลนะคะเพราะว่าตัวเรยาตัวนี้นะคะเขาผ่านนะคะมาตรฐานการรับรองความปลอดภัยผ่านอย.ซึ่งมั่นใจได้แน่นอนนะคะว่าทานไปแล้วเนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อา
จ้าก็บอกเลยว่าเท่าที่ฟังมานะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหทั้งสรรพคุณ
อืม
สารสกัดใดๆนะของ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรยานี่ก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเชื่อว่าหลายๆคนแหละก็อยากรู้แล้วแหละว่าแบบเอ้ยมันวันหนึ่งเนี่ยมันต้องทานหลายเม็ดไหมหรือว่าอะไรยังไง
สำหรับในเรื่องการทานนะคะก็คือต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆทานวันละแค่
จ้ะ
1-2 แคปซูลเท่านั้นเองค่ะจะทานก่อนอาหารหรือว่าจะทานก่อนนอนก็ได้คือออยอยากแนะนำจริงค่ะเพราะว่าอย่างตัวออยใช่ไหมคะคือปัญหาของออยมันเห็นชัดเจนว่าเราตกขาวใช่ไหมคะพี่
อ่า อืมอืม
ค่ะ
แต่คือสำหรับบางคนน่ะคือเราไม่รู้ว่าเฮ้ยภายในเรามีปัญหาหรือเปล่าคือ
อืม อ่ะ
อืม
มันไม่ได้เหมือนกับสิวอะค่ะที่
ถูก
ค่ะ
เราเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยเราเป็นสิวใช่แต่คือและยิ่งคนที่อายุเยอะๆนะคะออยยิ่งอยากแนะนำเลยทานทุก
มันจะผุดขึ้นมาอ่า
อืม
วันบำรุงตัวเองทุกวันค่ะเพราะว่าภายในเราดีเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีใช่ไหมคะส่ง
อืม
อืม
ผลมาถึงภายนอกผิวพรรณก็คือจะแบบผ่องใสแบบนี้สวยแบบ
อืม
อืม
นี้ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกสุดปังคุณผู้ชมขานี่คุณสมบัติดีขนาดนี้นะคะอยากรู้ในเรื่องของราคาโอ้โฮเรยาตัวนี้แบบต้องแพงแน่เลยอะ
ใช่ ราคาไม่แพงเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะทางเรยาเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
มาฝากแฟนๆรายการ Daily ด้วย
ค่ะ
ปกตินะคะ1กล่องเนี่ย1,000 กว่าบาทค่ะแต่
จ้ะ
อืม
วันนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ2กล่องราคาเพียง980 บาทเท่านั้นค่ะและยังไม่พอนะคะยังแถมให้ฟรีไปเลย
เออ
อืม
อีก1ชุดอีก
อืม
อืม
1กล่องโทษทีค่ะเป็น3กล่อง
ค่ะ
จ้ะ
คุ้มมากและนึกว่าหมดแล้วใช่ไหมคะยังไม่หมดค่ะแถมพิเศษมาสูตรพิเศษนะคะฟรีอีก
อืม ค่ะ
อืม
2ชุดค่ะคุ้มมากๆขอย้ำโปรโมชั่นอีกทีนะคะซื้อ2กล่องแถม1กล่องค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
แถมมาร์คสุดพิเศษอีก2ชุดนะคะราคาพิเศษเพียง980
อืม
บาทราคาพิเศษแบบนี้นะคะเฉพาะ30ท่านแรกเท่านั้นนะคะ
เออ
โอ้โฮ
และนอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะลองก่อน
อืม
ว่ายังไงอะไรอย่างนี้
อย่าบอกว่ามีชุดทดลอง
มีชุดทดลองค่ะ1 กล่องราคาเพียง490
โอ้โฮ
บาทเท่านั้นนะคะ490 บาทและแถมมาร์คสุดพิเศษให้ด้วยอีก1ชุดค่ะ
อื
อื
คุ้มมากๆต้อง
ม
มอย่างที่
รีบมาจัดกันเลย
ถูก ถูกต้องค่ะอย่างที่บอกพิเศษจริงๆคุณผู้ชมขานี่นะคะเรยานี่สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะอะแฟนๆสาวๆสนใจสามารถสั่งซื้อเรยาได้ช่องทางไหนบ้างคะน้องออย
สำหรับใครๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจไป add ไลน์ของเขาได้เลยค่ะที่ @reya88 ค่ะหรือจะโทรไปหาเขาก็ได้นะคะที่ 021147965 ค่ะหรือสำหรับใครที่อยากจะไปศึกษาดูข้อมูลเพิ่มเติมอะไร
ค่ะ
อืม
อย่างนี้นะคะไปดูของเขาได้เลยนะคะที่แฟนเพจของเขานะคะชื่อเพจว่า อาหารเสริมผู้หญิง by เรยาส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
จ้ะ อื
อา
ม
อย่างที่บอกของมันต้องมีจริงๆ
ใช
สาวๆนะคะห้ามพลาดนะคะเรยาตัวนี้เลยจ้า
่
เอออันนี้สามสาวแอบถือหน่อย
สามสาว ของมันต้องมีปังปุริเยจริงๆ
ใช
ใช่ค่ะ
ไม่มีถือว่าพลาดจ้า
่ เออเอาจริงๆคุณผู้ชมดิฉันทานอยู่นะคะตัวนี้
เออ
เพราะว่าพี่ๆส่งให้ดิฉันทาน
ถูกต้องดิฉันขอต้องบอกก่อนดิฉันทานไม่ได้เพราะดิฉันไม่ใช่เป็นผู้หญิง
เอาเหรอนี่พี่เข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอเนี่ย
ผู้หญิงทิพย์ละกันโอเค
นะคะก็เรียกว่าเป็นของที่ต้องมีจริงๆแหละนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องออยมากๆเลยนะที่มาแชร์
จ้ะ
ได้ค่ะ
ประสบการณ์แล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆเคล็ดลับของผู้หญิงเนาะอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะ3คนสิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณน้องออยมากๆนะ
ต้อง ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับ
ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วบ๊ายบายค่ะ